ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ครับ <coughs> ผมช่างนกครับจะพามาเบิ่งครับ MU 55 นะครับ 01 นะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ พาเบิ่งรถเกี่ยวไปแล้วครับ 105 บ้าพลังนะครับ คลิปนี้ครับ พามาเบิ่ง MU นะครับ 55 นะครับ ถือว่าเป็นรถสวยอีกคันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในร้านนะครับ ของโชคธนชัยแทรกเตอร์นะครับ เป็นรถใหญ่ครับ รุ่น M ครับ ยางหลังครับ เหลือๆครับ ยางหน้าก็เหลือหลายอยู่นะครับ ประมาณ 80% ครับ โอ้ ถือว่าคันใหญ่ครับ พาย่างเบิ่งโดยรอบนะครับ คร่าวๆก่อนนะครับ ท่อนคาดยังบ่ทันได้ตัดนะครับ ยังรถใหม่ๆอยู่นะครับ ด้านหลังครับ ผานจะเป็นผาน 7 นะครับ ผาน 7 ใบ 24 นะครับ นี่ครับ ข้างกันจะเป็นยันมานะครับ แต่มื้อนี้พาเบิ่ง MU ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นเบิ่งครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับสำหรับยันมา 51 แรงนะครับ ยางหนาใหญ่ครับ เพียงแอวนะครับ ขึ้นเบิ่งกันครับ ได้ฟีลไปอีกแบบนะครับ ได้ฟีลไปอีกแบบครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ จะเข้ามาเบิ่งรถที่ร้านก็ได้นะครับโชคชัยแทรกเตอร์ครับ หรือนะครับจะติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ ช่างนกครับ สำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผมช่างนกครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ